อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ อันนี้เป็นศูนย์ราชการนะครับนี่เด้อเป็นที่ว่าการอำเภอครับเพิ่นย้ายมานอกพี่ นี่ที่ว่าการอำเภอยางตลาด นะครับมีสวนสาธารณะนะครับนี่ บึงอารามโอ้ยบึงอารามนะครับสวนสาธารณะบึงอาราม ออกมานี่ก็สิเป็นบ้านดงบ่อนะครับนี่บ้านดงบ่อนะครับตำบลยางตลาด อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับบ้านดงบ่อ บ้านดงบ่อสิขายเกลือนะครับนี่มีแต่เกลือนี่บัก ข้าวขาวนี่กระสอบเกลือครับ ขายแทบทุกบ้าน เกลือ นะครับเข้ม ทุกเม็ด นี่ครับ อ่านเพิ่นเขียนไว้แล้วว่าครับเกลือเค็มทุกเม็ด ใส่หน่อยเข้มหน่อยใส่หลายเข้มหลายนะครับ เกลือ เค็มแต่ดี เอากินก็มีประโยชน์ครับ แต่ว่าอย่ากินหลายนะครับเรื่องความเข้ม ความเข้มนี่บ่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายปานใดครับ เฮากินแซ่บแต่ว่าร่างกายบ่ค่อยมักเลยครับไตนี่บ่มักความเข้ม กินความเข้มเยอะๆความดันก็สิขึ้น เพราะนั้นใส่พอประมาณครับเอาไปถนอมอาหารนะครับ ไปเอือบปลาไปหมักปลาร้าเกลือ เอาไปถนอมอาหารนะครับเวลาปรุงอาหารก็ใส่นิดเดียว ใส่น้ำปลากับพ่อแล้วครับ ใส่น้ำปลากันยังว่าใส่ปลาแดกอีกปลาแดกน้ำปลาเข้มคือกัน นัวแล้วก็เค็ม สองข้างทางก็ขายเกลือหลายครับเกลือกุ้ง แล้วมองนี่จะเป็นขายลูกปั้นไก่ครับ